วิดีโอถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ปุ่นวะ
คนนี้ไง
อ้วนอ้วน
เออ
อะไร
โดนลอตเตอรี่วะ
มือ
โดนลอตเตอรี่ไหม
โอ้ยมันใหญ่ไปฮะ
กินอะไรนะไม่มันอ้วนไวนะ
เออ
ไม่มันอ้วนไว
ทำลายเหมือนปลาช่อนเลยเว้ยเฮ้ย
นั่นเด้อ
มันทำลายเหมือนปลาช่อนเลย
สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว เอา โอ้ยเกือบสู้ไม่ไหวเว้ย
งูเหลี่ยมเนาะ งูเหลี่ยม
ไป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 ตามไป มา โอ้ เอาไปปล่อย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  มีแต่ไปขาแล้วเอาไปปล่อย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
หมดแรงหมดแรง
ฮักสู้
เนี่ย
มันฮักสู้
มันสู้เนี่ย
จ้ะ
มือตัวใหญ่ไปฮะ
เออ ไป
โอ้ โอ้ ปล่อยได้แล้ววะหรือว่าไง ฮะ ปล่อยเนาะ
จ้ะ
หมดแรงเนี่ย
โอ้โหสู้กับไม่ไหว
โอ้
โอ้โห
ย เกาะกับหมดแรงกันเนาะงูเนาะ
จ้ะ
ปล่อยไว้อย่างงี้แหละ อยู่ต่อไปหากินต่อไป
นั่นแหละ
ลายเหมือนปลาช่อนเลยเนาะ
ใหญ่จริง
มัน
คล้ายๆชะโดลุง
เลียนแบบเราฮะ
ลายมันคล้ายชะโดอะ
เนี่ยมันเลียนแบบเนาะ
จ้ะ
ทำตัวเนียนเลย
จ้ะ
อยู่ในบ่อ
มันใหญ่จริงอ่ะไม่เคยเจอ ใหญ่จริง
ไม่เคยเจอเนาะใหญ่ยัน
ไม่ใหญ่งามจริง
ชอบไหมนะ
ชอบ
ชอบเนี่ย
<laughs> เสียแต่หางขาดลอยใครไปทำไมหางขาดเลย
ฮะ
ดูหางขาดเลย
โอ้
ลอยใครไปทำไมมัน
โดนมีดฟันเหรอวะเวลา
ไม่ใช่
ถางอะไรนะ
ลอยโดนตั้งนานแล้วเนี่ย
เนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งโดน โดนมานานแล้ว
มันสลัดหางนี่ ขอไปแล้วอยู่ในฟางยาแล้ว ฟางเขาไม่ใช่ฟางยา อยู่ในฟางเขา แล้วก็คืนนี้ก็ลงไปเลยน่ะ
ไอ้มุนเนาะ
ไปมูลเนี่ย
จ้ะมันจะลงไอ้มุนเนาะ
มันจะรู้ไหมล่ะมูลอยู่ไหน
นี่รู้ไหม
เนี่ย
ธรรมศาสตร์ของมัน
เนี่ย
รู้เยอะ
<laughs>
ไม่มันใหญ่จริงยอมรับ ใหญ่จริง เคยยินแต่คนเฒ่าบอกว่าบอกจริงใหญ่มันใหญ่ออกไหมอันนี้ก็ใหญ่จริงเลย
มูนจับปลากันอยู่เนอะ ในกลุ่ม โอ้ยสนุกสนานเฮฮา ภาษาบ้านทุ่ง คนโคราชบ้านเองนามูลนามูล มีขามันดอกอันนี้มีขามันดอก
ลงมูลในนางเอ้ย จ้ะ
ชีวิตเนาะ
จ้ะ
เหนื่อยเลย
โอ้โห สองตัวที่สองเลยตัวแรกมันใหญ่ทำนี่เลย
ตัวที่สอง ตัวแรกสบายสบาย
จ้ะตัวนี้แม่หลังเลย งามจริงอ้วน ผิวเนียนคลิกเลย ผิวมันแผลบเนียนคลิก อ้วนเบลอเลย เฮ้ย
กินดีอยู่ดีเลยนะ
จ้ะ
เอาตัวแตกอีก <laughs> เสียงมันลองเนี่ยเลยคนตด <laughs> โอ้ย ที่ไหนได้คนตดแตก <laughs>